สวัสดีครับผม ถึงบ้านแล้วถึงชลบุรีแล้วครับผม ได้ของดีมาฝากแม่บ้านเดียวเฮ้ย มาข้อมาข้อมาข้อ มาข้อหวานพี่น้อง อันนี้บักค้อหวานนะครับเนี่ย นี่ บักค้อหวานบักค้อหวาน ก็นะ ได้บักหลายพี่น้องได้บักหลาย ถึงมาหอดครับมาหอดมาหันนี่แหละมัน8 โมงกว่าพี่น้อง นี่ของดีมาฝากมึงนะพี่น้องนะอยากชมว่าผู้ใดบักค้อหวานครับผม เกิดมาผมเคยพอเคยเห็นคืนเอาว่าครั้งเลยว่านนี่ ก็นะ ดกเด้ เต็มพ่วงอยู่ครับผม นี่แต่พ่วงงามๆพี่น้องบักค้อบักค้อ บักค้อหวานนี่นี่หวานดีๆครับผมไม่ได้ว่าเลย นี่ หวานครับพี่น้อง นี่ บักค้อชัยภูมิครับผม หวานครับ นี่ หวานหวานแวะมาทักทายครับผม แวะมาทักทายยามเช้าๆครับผม อาเจ อาเจไปจ้าเอ้ยสวัสดีครับวัน เฮ้ยดีดี นี่พี่น้อง มาที่ชัยภูมิได้นี่แหละ ได้บักค้อ บักค้อหวานคือเอาว่านี่ ก่อนคลิป